สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟกีก้าทาวนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเซิร์ฟ mod เล่นนะครับผมจะมาแนะนำเซิร์ฟ mod นี้เลยนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือทุกเวอร์ชันทุก Android เลยนะครับผมสำหรับใครอยากเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับผมช่องทรงเฉพาะ BMK นะครับผมก็หยุดทำประมาณเกือบ2 เดือนเลยนะครับทุกคนก็นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนมาทำช่องนี้ก่อนนะครับผมก็หรือกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเด็กใหม่นะครับเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับของที่ได้ก็ตามนี้เลยนะครับมือถือหนึ่งเครื่องเงินสดนะครับนี่ได้อาหารแล้วก็ได้รถนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับอันนี้เราอยู่ที่จุดเกิดของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทำได้ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์มือถือภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างนะครับผมแล้วก็กดมือถือเข้ามาดูนะครับนี่ก็จะเป็นหัว iPhone 14 เลยนะครับผมนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิกรถกันนะครับรถที่เขาให้มาคนละ1คันนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับผมนี่นะครับเราก็กดสตาร์ทรถเลยนะครับนำไปใช้ทำงานได้นะครับหรือนำไปขี่เล่นก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างนะครับสำหรับงานอาชีพแรกนะครับก็จะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนั่นเองนี่นะครับ งานอาชีพนี้นะครับฟาร์มง่ายนะครับผมบอกเลยว่าคนนะครับมาฟาร์มเยอะมากนะครับสำหรับงานอาชีพขุดเหมืองนะครับผมนี่ นะครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับแต่เราไปดูจุดนี้กันบ้างนะครับผม จุดนี้นะครับก็จะเป็นตลาดนะครับผม ตลาดขายของนะครับผมใครไปฟาร์มมากก็สามารถนำของมาขายที่ตลาดนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับเข้ามาดูนะครับ ก็จะมีของตามนี้นะครับที่เราไปฟาร์มมานะครับผมเราไปฟาร์มมาแล้วก็ขายตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น label นะครับผมสำหรับใครอยากจะตีอาวุธก็มาที่ label นี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวลงรถมาดูนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่คาบกุญแจนะครับสำหรับเด็กใหม่ผมแนะนำก่อนเลยนะครับให้คาบกุญแจนะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดคาบอาวุธนั่นเองนี่อาวุธก็มีดังนี้ให้เราเห็นด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับระบบค่อนข้างดีนะครับผมนี่ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมบอกเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับทุกคน นี้นะครับก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยน skin ก็สามารถเข้ามาเป็น skin ได้นะครับเรามีเงินเท่าไหร่นะครับทุกคน นะครับมันจะมีธรรมดานะครับก็ skin แก๊งประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมเราก็เลือกดูนะครับว่าเราอยากได้ skin ไหนเราก็เลือกเอานะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับทีนี้จุดนี้ก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายรถนะครับทุกคนนะครับเราสามารถเลือกซื้อรถได้นะครับถ้าเรามีเงินเขียวนะครับผมนี่ รถค่อนข้างสวยนะครับจะมีรถพวกซุปเปอร์คาร์รถแต่ง X Max Forza มีหมดนะครับผมนี่ นะครับผมก็นะครับ S1000 ก็มีนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับก็สามารถที่จะนะครับ มาซื้อได้นะครับถ้าเรามีเงินเขียวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็สามารถเลือกได้นะครับผมโอเคนะครับถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับเซิร์ฟกี ก้าเทานะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับระบบดีนะครับเล่นได้ทุกเวอร์ชันทุก Android เลยนะครับผมใครอยากเล่นก็มาดาวน์โหลดเล่นได้นะครับผมเข้า Discord มาก็ได้นะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอคนละ1ไลค์1แชร์กันด้วยนะครับ
Audio Jungle.